สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิป a d c a p นะครับ เป็นบอลตุรกีนะครับวันนี้ คู่ระหว่างแทร็บซอนสเปอร์นะครับพบ เคเคอร์ริเซ่สเปอร์นะครับก็วันนี้นะครับ แทร็บซอนสเปอร์นะครับมาในแผน 4-1-4-1 นะครับ ก็เขา เสริมทัพค่อนข้างดีนะครับวันนี้มีมาเล็กฮัมซิกด้วยนะครับ แถม ปีนี้ค่อนข้างผลงานค่อนข้างดีนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ส่วนเยือนนะครับมาในแผน 4-1-4-1 เหมือนกันนะครับวันนี้ปล่อยกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับ เราก็จะไปดูที่ตารางคะแนนก่อนนะครับ วันนี้นะครับเจ้าบ้านแทร็บซอนสเปอร์นะครับแข่ง 10 นะครับชนะ 7 เสมอ 3 นะครับ สกอร์ได้ ถึง 20 ลูกนะครับแข่ง 10 นัดนะครับซึ่งจะมีประตูทุกนัดแน่นอนนะครับ มีแต้มถึง 24 แต้มนะครับอยู่อันดับ 1 นะครับ ส่วน ริเซสเปอร์นะครับทีมเยือน ชนะเพียงนัดเดียวนะครับ เสมอ 1 นะครับแพ้ 8 นะครับมีเพียง 4 แต้มนะครับ วันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ตอนนี้ไหลไปลูกครึ่งนะครับ ก็ซึ่ง ไหลเพราะว่าแทร็บซอนสเปอร์ผลงานค่อนข้างดีนะครับ สถิติที่พบกันนะครับก็แทร็บซอนสเปอร์จะชนะซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ราคาต่อค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่า ปีนี้ผลงานค่อนข้างดีนะครับเสริมทัพมาดีนะครับเลยต่อเยอะนะครับอันนี้เราก็ตัดไปได้นะครับ เพราะว่าผลงานปีที่แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนนะครับนัดล่าสุดนะครับ แทร็บซอนสเปอร์นะครับเก็บชัยชนะมาได้นะครับ 1-0 นะครับ ก็ผลงานนะครับค่อนข้างดีนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับมีแพ้บอลยูฟ่านะครับแพ้โรม่า 3-0 นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับก็เพิ่งจะชนะ นัดล่าสุดนะครับในบ้านนะครับ 2-1 แถมแพ้มายาวๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมคิดว่าแทร็บซอนสเปอร์มีแน่ๆ1ลูกนะครับ ผมฟันธงให้ต่อแทร็บซอนสเปอร์นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามสเต็ปผมได้ลงไว้แล้วนะครับเป็นสเต็ปสูงนะครับ ส่วน คู่เอริแคปวันนี้ผมชอบแทร็บซอนสเปอร์นะครับต่อลูกครึ่งนะครับ ฟันธงต่อแทร็บซอนสเปอร์ลูกครึ่งนะครับยังไงก็ฝากผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ